แล้วอย่างนี้เราจะแก้ไขกันยังไงดีครับหมวดครับ
ค่ะ สำหรับการแก้ไขวิธีป้องกันเลยนะคะ อันนี้เนี่ยฝากไว้ถึงพ่อพ่อแม่แม่เลยนะคะ
ฮะ
3 อย่างที่เราอยากจะเตือนไว้เลย 3 อย่า อย่าอะไรบ้าง อย่าแรกคืออย่าตกใจ อย่าตกใจหมายถึงว่า เวลามีใครโทรเข้ามาหาเรา แล้วก็บอกข้อมูลส่วนตัวเราแบบถูกต้องเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะ อย่าตกใจไปว่า เอ๊ะ เขารู้ได้ยังไง เพราะว่าจะบอกว่าข้อมูลพวกนี้กลายเป็นข้อมูลพื้นฐานไปแล้วในปัจจุบันนี้ ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ แล้วข้อมูลแม้กระทั่งเลข ID 13 หลักเป็นเลขบัตรประชาชนของเราอะค่ะตอนนี้สามารถไปอยู่ในมือใครก็ได้
อืม
และก็สามารถไปอยู่ในกลุ่มของมิจฉาชีพได้เช่นเดียวกัน
ครับ
อันดับแรกพออย่าตกใจไปแล้ว อันดับ 2 ค่ะ อย่าเชื่อ อย่าเชื่อในที่นี้หมายถึงว่าไม่ว่าเขาจะอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานไหนก็ตาม
ฮะ
หรือแม้กระทั่งบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอันเนี้ยให้เอะไว้ก่อนเลยว่า เอ้ย ปกติ ทางราช